สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เน่ะอยู่ที่บ้านฟาร์มของเอื้อยของ Daddy เด้อค่ะมื้อนี้พา Daddy พามาเอาน้องงัวว่าซั่น เอื้อย Daddy บอกว่างัวมันออกลูกมาเด้อมาเอาน้องงัวเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งค่ะ
Aha, ja.
ดูเอ้ยน้องงัวสดๆเมาอย่าง
Noch ein bisschen spülen.
Daddy สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมาน้องงัว
มาเอาน้องงัวสดๆเข้ากระล่างไว้ใส่น้ำต้องเอาเลือดออกก่อน
โอ้ยมันมี เออ
นิดเดียวแล้วมันสีมีเลือดไหลนะ เห็นปะ
มันถ่ายเห็นเลือดบ่ได้เดี๋ยวเปิดเอา
บ่
เออมันมีเลือดบ่ได้นะ
บ่
เนี่ยน้องงัวสดๆพี่น้อง เดี๋ยวต้องเอาตอนใส่ถังแหละค่อยบ่มีเลือด โอ้ของแท้
ใหญ่นะ
ของแท้เลยนะเนี่ยเฮ้ยงัวตัวเดียวบ่
Ja. Das ist wirklich gross.
Lass sie noch mal gehen.
Das. อันนี้
มาแล้วออกมาแล้ว
ผมเป็นทุ่งขยะนะมัน <laughs> ทุ่งดำซื่อๆน้องงัว
ถุงน้องงัวบ่ ได้แล้วค่ะ
ย่านรุด <laughs> อยู่ในรถ ต้องขี่รถอีก
เออ
มา
ไว้
ขี่รถชั่วโมงนึงมาเอา
เอาน้องงัวสดๆจากฟาร์มวัวนะคะ ทุกคน
ไปเบิ่งไปเบิ่งงัววะ
เออไปเบิ่งงัวอยู่บ่แม่นว่าสิหากินง่ายๆเด้อไปแต่ว่าใครสนใจสั่งได้นะคะ ถ้ามี
เรียกก็ครัวลวกกันไป
ถึงสิเก็บไว้ให้ มีจำนวนจำกัดเด้อค่ะเด้ออันนี้ลูกค้าคนสั่งมาค่ะเข้ามาดูเนาะ
งัวใด
วัวสดสดฟาร์มวัว
งัวใดก็ออกบ่รู้
ตัวใดออกลูกบ่รู้
เอา
มื้อนี้เหมือนแน่ขี้งัวไหล
เออนี่ไหน das ist vom
ปาดเฮ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ใส่ละ
โอ้ยพี่น้องฟาร์มวัวประเทศสวิตเซอร์แลนด์มื้อนี้ตอนมื้อนี้จักโมงแล้วก่อนนี่ตอนนี้ เป็นเวลาที่วัวเอาหญ้าให้วัวกินนะคะ ทุกคนนี่ไป
ยืนแล้ว
เดี๋ยวสิโทรหาลุงปาด
โอ้ยนี่ก็ห้องนี้มีบ่มีบ่
ปาดมีจักโตดิงัวพุ่นน่ะ
ใส่ละ
เป็น
อันนี้ยาแห้ง อันนี้บ่แห้ง
อ๋อยาแดยาแห้งที่คือว่าอิหยังก่อปะมันนั่น
เฮ้ย das ist Heu.
ยามัน
Aber das da ist Silo. อันนี้คนละอัน
เอาบ่
มันเปียกนิดเดียว แล้วก็มันแต่กินคนละอัน
อ๋อ มันกินคือหมักไว้
เออหมักไว้
มันหมักไว้อะหมักหญ้าไว้
ใส่ถุงสีขาวที่
มันกินคือหยังวะ เออ
Schmeckt wie irgendetwas, was sie eingelegt haben.
ไง Wie was? Wie was? Sag mir mal.
Es schmeckt. Ja, trockene Früchte so.
So เอ้ย คือหยังวะ <laughs> กินเหมือนดองหยังสักอย่าง หยังดองนี่แหละ
Es schmeckt aber fein. Ich schmecke es gern.
<laughs>
Gut, auch gern.
ที่เขาม้วนเป็น
เออ อันที่ม้วนไว้น่ะบ่
เออ
มีน้ำน่ะบ่ อันที่ม้วนเหมือนซูชิน่ะ เออ อันนี้มันมีน้ำดอง <laughs> อันนี้เป็นหญ้าแห้งที่แบบบ่ได้ม้วนไว้เด้อค่ะ นี่แหละ เป็นหยังอันหญ้าสวิสคืองามแท้พุ้นน่ะ ว้าย เพิ่นเอาขี้งัวนี่แหละรถค่ะ ป้าปีถามเพิ่นว่ามีจักตัว
Wie viele Kühe habt ihr jetzt? Kühe?
20.
21.
21 ตัว
งัวน้อยก็มีอีก
เออ มีงัวประมาณ 21 ตัว มีงัวน้อยพร้อม อ่ะ กินสิ โอ้ <laughs> เบิ่งเด้อ ข่อยสิเอาหญ้าให้งัวกิน กินสิ <laughs> กินสิ
Ja, die nimmt schon.
ป้าป้าเอาให้สิ ป้าเฮ็ดดู ป้าเฮ็ดดู อุ้ย นาเดียอยู่ไส
Ja, sie steht da. Die kleine Nadia bei
ไปเบิ่ง
ไปเล่นแมว
ไปเล่นแมว นาเดียน่ะ นาเดียมักแมว
Ja. Schon noch so etwas.
พุ้นน่ะ เบิ่งให้เบิ่งค่ะ เบิ่ง โอ้ย หลายโพด สอนหญ้า บ้านเฮานี่ หาหญ้าให้งัวกินนี่ก็ยาก
อันนี้มื้อนั้นก็เฮาก็เอาแล้ว อันนั้น น้องงัวนี่
น้องงัวลูกตัวนี้บ่
มื้อนั้นก็ตัวนี้ มื้อนั้น
ว้า งัวน้อย มื้อนี้ งัวน้อย
อันนี้ก็มื้อนี้
อ่ะ ตัวนี้มื้อนี้ที่มาเอาแม่นบ่ ว้าย
อันนี้
ตัวผู้หรือตัวแม่
ตั้งแต่อาทิตย์ ist eine Woche her jetzt etwa. อันนี้อาทิตย์ที่แล้ว อันนี้มื้อนี้
ตัวผู้หรือตัวแม่
Kuh, Muni oder Beide. ตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้ทั้งสอง
เออ
ต้องตายแน่นอน
เอาคือว่า
ที่ว่าจะนี่ gross habe ich gesagt.
เป็นหยังต้องตาย
ต้องกิน
โอ้ ตัวผู้สิค่ะ
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ เอ้ย
ตัวผู้เอาเนื้อ
เลี้ยง อันนี้เลี้ยงเอาเนื้อเด้อค่ะ เลี้ยงบ่ได้เอานมเด้อ
ถึง ja, wie lange tut man die?
นี่ล่ะ อันที่มาเอาอันน้องงัว งัวน้อยตัวนี้ล่ะค่ะ
Bis Kalber schlachten.
เฮ้ย ฟาร์มวัว
Ja, 5-6 เดือนแล้วก็ต้องจ่ายแน่นอน
5-6 เดือนแล้ว ปกติ โอ้ย ป้าด ขี้งัว ผู้ใดมาเอาปุ๋ย ผู้ใดอยากได้ปุ๋ยเนี่ย ขี้วัวแท้
นี่ไหม
ป้าด ฟาร์มดูค่ะ ดูข้างหลัง ป้าด วิวคืองามแท้
Ja, der Mist ist zum Düngern. Das ist Dünger.
Ist für Garten, gell?
Oder, ja, oder da auch.
Ja, für อันพุ่นน่ะ
Garten weniger mehr. Auch wegen
อันนี้ที่เพิ่นหมดอะ
Mist unter.
ว่าพี่น้อง
Hat er gar keinen mehr. สวนบ่มีแล้ว
สวนบ่มีแล้ว เฮ้ย วิวข้างหลังบ้านสวยงาม
Nee, wir müssen zügeln, weißt du.